รีแอคชั่นทีมรักใน EP นี้ครับ เราจะไปดูmatchday ของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ เป็นศึกใหญ่นะครับ ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วไปรับชมความมันได้เลยใน EP นี้ครับ
ยอสโกกอดิโอ
นี่ ปืนใหญ่ไอ้ปืนใหญ่
วันนี้ถือเคสไอสัตว์ไม่ใส่เสื้อเชียร์ทีม
ไม่ใส่
เฮ้ย มั่นใจเพื่อน
มั่นใจอยู่แล้ว
อุ้ยเชี่ยสกัดจากเส้นเฮ้ย
โอ้ยไร
โอ
โอ้
ย้
ย
เชี่ย
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ดวงแข็งว่ะ เพื่อน มองอีกมุมนึงดวงแข็งแล้ว ดวงแข็งแล้วจบ0-0ก็โอเคนะ
ไม่ 1-0 เนี่ยอาร์นอลชนะ
รอกันหน่อย <laughs> เอ้า ไอสัตว์เกือบเข้า
คุยอะไรเนี่ย โอ้
ไอ้เหี้ยดีนะไอสัตว์บล็อกแล้วมันไม่เข้ากรอบอะ
มีโชคสองรอบแล้วนะ
ดวงยังแข็งอยู่
เฮียจานสักอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอ้เหี้ยดวงยังแข็งอ้ยู่นะมึงไอ้เหี้ยถ้าดวงไม่มามันโดนไปแล้วเพื่อนเอ้ย
โอ ยกู
ยังไงอย่างนั้นเล่าลูกพี่
พี่ชาย
อ๋อไอ้เหี้ยดวงครั้งที่สามดวงครั้งที่สาม
พี่ชาย
ยังมีไหม ไอ้ชา พ่อคุณกระหม่องอิ่มจานออกแล้วโอเค
โอ้โห
โอ้ย
เฮีย
ดวงยังแข็งดวงยังแข็ง
พุ่งแม่งเลย
ดวงยังแข็ง
เฮียอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยดวงยังแข็งอยู่เพื่อน
โอ้โห
บอลออกจากตีนี่รู้เลยไอ้สัตว์เป็นเรื่องแล้ว
อะไรวะนี้ กู
โอ้
เอ็งเข้าไกล
เฮ้ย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 เอา
เข้าไกล
โอ้
โอ้
เชี่ย โอ้สัตว์จะได้จบมึงไม่ปั่นโค้งๆเลยวะ
ให้ล้นเอาดิ
โปกดิโปกดิโปกเลย
มาดิ มาดิกูเพี้ยแล้วนะมาดิ แพ้ก็แพ้
กับตันกับตันกับตัน โอ้ยเสียบอย่างนี้ยังไง
โอ้โหอาจารย์ เหลืองปะเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยขี้เขาเท้า
VR ต้องเช็คมั้งเนี่ยต้องเช็คไหมมากกว่าเหลืองไหม
บันไลแล้ว
เช็คว่ะเช็คว่ะเช็คแดงเช็คใบแดงถ้าทางเงี้ยโหเนี่ยมันตันมันไม่บอลเลยแล้วมันมาจากข้างหลังด้วยอ่ะ
นี่คือเช็ค VR ดูไปแดง
ใช่คือมันจะต้องคือ VR ต้องเช็คคือกรรมการเป่าให้ใบเหลืองใช่ไหมกรรมไอ้ VR ต้องเช็คถ้า VR เห็นว่ารุนแรงไอ้เหี้ยอารมณ์เดียวเคอร์ติสโจนอ่ะ
เหลืองไม่เป็นไรก็ไม่เจ็บนี่ไม่ตายนี่
แต่เคอร์ติสโจนกูก็มุมเดียวกันเลยนะ
ใช่ก็ที่กูกำลังที่กูตบมึงอาจจะบอกว่าคล้ายกัน
ฉันเหยีย บฉลับบอลไปด้วยแล้วก็เข้าเนี่ย
ใช่ นี่ เล่นต่อ
เล่นต่อ
เออ
ไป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 ไอ้ดื้อไอ้ดื้อโอ้ยฟาวฟาวโอ้โหไม่ยกธงไอ้จันไอ้เหี้ยผู้ช่วยมึงอยู่ใกล้ๆไอ้เวนงงจากกล้องยังรู้ว่าฟาวไอ้สัตว์ผู้ช่วย
ผู้ช่วยยืน
ยืนอยู่ใกล้ๆน่ะไอ้เหี้ย
นี่
โอลิเวอร์ยังเป่าเลย
ผู้ช่วย ลุกไอ้สัตว์ลุก ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวนอนสู้ได้ดีไหม
มันดวงแข็งด้วยเรื่องของเรื่องอะดวงแข็ง3ดอกแล้วอะ ไอ้เหี้ยแต่ซิตี้ก็ดวงแข็งเหมือนกันนะ ถ้าดวงไม่แข็งจังหวะเสียบเมื่อกี้ต้องไปแดงแล้วนะ
เออ
อันนี้แข็งอยู่
มีอะไรในใจไหมเนี่ย
ในใจดิไอ้เหี้ย VR เช็คให้ด้วยไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ไปดูจอไอ้สัตว์อะไรโอลิเวอร์มาใจดีอะไรจังอ่ะอันนี้มันใบเหลืองไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยชิบไม่ใช่เว้ย
ใช่ป่ะ
โจต้ากูตัดแม่งโดนน้อยหนึ่งใบเหลืองแรกตัดอีกน้อยหนึ่งเหี้ยเหลืองสอง
เนี่ย
ไอ้ที่มันก็ให้ได้นะเว้ยเหลืองไม่เหลืองนะแต่มันให้ฟาวใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไปเหลือง
เอานี่บทแม่งไป
เฮ้ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะ
บทแม่งไป
ไอ้เหี้ยได้ใจอยู่ได้ใจอยู่ ได้ใจอะเพื่อนแต่ยังไม่ได้ประตูอะ เอ้ยเย็ดแปมวายาเล่นอะไรอย่างนั้นล่ะลูกเอ้ยดีไม่โดนหัวฮาแลนด์เว้ยดวงยังแข็งเว้ยนอนดวงยังแข็งดวงยังแข็งไอ้สัตว์ไปให้สุด
จันคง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 
จันคงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูจันคงเยอะไปไม่ได้ ไอ้สัตว์ติดเวิร์กพอยต์ด้วยว่ะไอ้เหี้ย ออมหลาแล้ว
ของบอลให้มันกลัวบ้าง
เฮ้ยพลิกดีพลิกดีพลิกดีอย่าเล่น
อย่าเล่น
อย่าเล่น
นี่กูบอกเอ็นข้อไก่ไงอย่าเล่น
ไอ้เหี้ยโอเดกาอุตส่าห์ทะลุไปแล้ว ต้องมีสักดอกนึงอะ
ขอเป็นดอกอาร์เซนอลได้ลุ้นบ้างไหม
ได้
นะเพราะว่าแมนซิตี้ลุ้นไป 3-4 ดอกก็บ้างเนี่ยอาจารย์คง
จันคงไอ้เหี้ยติดเวิร์กพอยต์ไอ้สัสโอเค
สนุกไหมหรือว่ามันอึดอัด
มันเป็นการสู้กันด้วยวิธีเล่น แท็กติกแต่ว่ามันก็มีจุดเปลี่ยนเนี่ยโคสิตรอดแดงได้ไงเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน VR จังหวะแรกก็แจ้งแล้วแต่ก็ไม่ไปดูจอ
น้องชายกูทักมาเกมตึงชิบหาย
เฮ้ยได้อยู่ดวงแข็งเด้มาร์ติเนลลี่มาแล้วเพื่อน
ของจริง
แทนใครอ่ะแทนทอสซาไม่ค่อยมีบทบาทนะ อย่าเล่นแบบนี้โอ้โห
ยี่ใจหายว่าบเลย
ไอ้เหี้ยโบเป็นโกเล่นแบบนี้ก็ด่าตายห่าเลยไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรย่าวะถ้าจะหมดยุคมึงแล้วอะไรย่าแรมเดียวกูต้องมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่ work เว้ย
นี่แหละ
คึกคักว่ะ
นี่แหละ
คึกคักเวลาลงเล่นเว้ย
มันต้องอย่างนี้ดิ
ครบ
มันต้องอย่างนี้มึงเฮ้ยทำไมมึงเชียร์อาร์เซนอลจังวะแถมไอ้เหี้ยกูดูว่ามึงเชียร์อาร์เซนอลที่
กูอยากให้อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้
โอ้
กูเชียร์อยู่แล้ว
เพราะอะไร
เพราะว่าแมนซิตี้มันเก่งไงมันเต็งหนึ่งไงแต่เดี๋ยวอาร์เซนอลเดี๋ยวแม่งก็ไปสะดุดกับทีมเล็กๆอยู่แล้วไง
อ๋อ
เข้าใจปะ
เออเข้าใจ
ฟูแลมมันยังไม่ชนะไม่ได้เดี๋ยวมันก็แต่แมนซิตี้เดี๋ยวมันจะมีเดบอยมันเจ็บอยู่ไงเดี๋ยวแม่งกลับมา
นึกว่าแม่งไงนี่ไอ้ที่เอาใจช่วยไอ้สัส
ก็เอาใจช่วยไงก็อยากให้อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลอ่ะ กูก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลเอาอยู่
กูตัดจบได้ไหม กูตัดจบแล้วกูอยากเจออีกแล้ว
แต่เสมอโอเคนะเสมอโอเคนะ
ได้
ถ้าเสมอกูรับได้แต่อยากให้อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้
แล้วก็ไปแพ้
ลิเวอร์พูล หรือไม่ก็ไปสะดุดกับไอ้ทีมเล็กๆไงอาร์เซนอลมันชอบเป็นแบบนี้เฮ้ยแต่วันนี้ต้องเอาก่อนยังไงก็ต้องอาร์เซนอลก่อน
รอแล้วเอกเทียอองลี
นี่ไง
อะไรวิญญาณอองลีเหรอทำเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
ได้เต็มมุม
โอเค
โอเค
มาดิ
อะไรเป็นไร
เชียร์
กระตุ้นเหรอ
กัปตันโอเดการ์ดกูกับต้นไงเหี้ย
ลายา
ให้เลย ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เสียว
ไอ้
ลุ้น
ข่วยเอ้ย
ไอ้เหี้ยลุ้นพร้อมกันเลยแต่ต้องเชื่อก่อนว่าทำได้แล้วสู้ สวยชง อาเมด โอ้โห ยิงไว้เลยนะ ไอ้เว้ย เสียวเว้ย โอ้ยมา ร่อนมา เคลียร์นะเพราะว่ามันโยนมามัน
ใช่ไหม
ชงไม่มี ล้ำนงล้ำหน้านี่ไม่มีแน่
ที่ใจเต้นแรงเลยไอ้สัตว์จริง
ฟงฟาวไม่มีแน่นอนเอาให้อยู่นะไอ้สัตว์อีก5 ทีเนี่ย
เฮ้ย โหใจเต้นโคตรแรงอ่ะ
ไอ้สัตว์เอาดีๆ
จริงๆกูว่าเนี่ยยาความดันมันนะกูกินยาความดันมาแล้วๆโอ้ยที่ใจเต้นแรงจริง
เอาดี เอาดี ต้องให้กลับมาเสมอไหมถึงจะ
ไม่
โอเคนะ
ใจเต้นแรงกูว่ากูกินยาความดันมาแล้วคือถ้ามันได้จริงๆอ่ะโมเมนตัมมันจะดี
ดี
แล้วก็เดี๋ยวไปตบลิเวอร์พูลอีกที
กูว่างั้นแหละแต่ไม่ได้ตบลิเวอร์พูลไม่ได้เดี๋ยวไปเจอกันว่ากันแต่ว่าเอาแบบนี้ก่อน
ไม่ของพี่
โอเคเดี๋ยวมึงก็ไปแพ้พวกฟูลงฟูแลมฟอลงฟอเรสอยู่แล้ว
ใช่ไปแพ้วู เฮ้ยเดี๋ยวเชื่อทีมแบบนี้ก่อน
จบไง
เดี๋ยว
กูให้มันชนะเนี่ย
จันคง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 
พลังอาจารย์คงมีจริงเหรอวะ
จันคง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 
แล้วต้องไปไหว้อาจารย์คงที่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องไหว้
20 วิมึงโทรใครกูรอเลย มันดูอยู่ โอเคจบแล้ว ไอ้สัตว์ดีๆด้วยไอ้เหี้ยชนะโอเคซิตี้ก็แพ้2เกมติดได้นะ
เนี่ยถึงอยากเจอ
ไอ้เก่งชื่นใจจังเลยนอนได้อี
<laughs>
ไอ้สัตว์แต่ละคน
ดีนะเพื่อน
แมนซิตี้ไม่ได้ค้ำฟ้า
มันไม่มีตัวหลักด้วยโดดี้ทำบ่อยก็เจ็บ
ไม่มีเหมือนกันกูก็ไม่มีฮาก้า
โรดี้ก็โดนแบน
แมนซิตี้ไม่ได้ค้ำฟ้านะเพื่อน
เนี่ยลูกเลี้ยงไม่
love
ลูกที่โดนไม่น่าโดนหรอกไอ้สัตว์บอลแม่งชนละมุนไอ้เหี้ยบอลแฉลบสัตว์
เออเฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิเพื่อน
ไอ้เรื่องยิงไม่เข้า แม่งยิงไม่เข้าโดยฮักเก้แฉลบฮักเก้สัตว์
อืม
ไอ้เหี้ย ดูกันถ้านั่นเคลียร์ตั้งแต่จังหวะแรกก็ไม่โดนแล้วของหลังกูอ่ะ
เออแต่มันโดนไปแล้วไง
หน้าโกแม่งหาแล่นแม่งวันนี้ไม่โดนบอลเลยไม่ได้บอลเลยสัตว์ทำไม่ได้จังหวะเลยอ่ะ
โอ้โห เอ้าฮาแลนด์ลงด้วยเหรอ ฮาแลนด์ลงด้วยเหรอ
เนี่ยไปเลยสัตว์หน้ากูอ่ะ
เอาลงด้วยเหรอตอนแรกกูก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ากู
ไหนบอลเดบาร์ ยิงโอกาส
พูดตอนที่สเปอร์ใช่ปะที่พูดกับมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรบูมเดี๋ยว ซิตี้แพ้เกมนี้เดี๋ยวไปโดนลิเวอร์พูลตบอีกรอบนึงก็โอเคแล้วปีเนี้ย
สัญญาณแม่งหาย
เออ
เฮ้ย สัญญาณหายหรือว่าแต้มมันไม่มีวะเพื่อนโอเคนะ
เอาไว้ นอนไม่หลับแล้วโดน
เออมึงจะให้รู้สึกบ้างว่ากูนอนไม่เคยหลับเลย
ไอ้ศาสตร์จะตบลิเวอร์พูลกูเลยเหรอ ไม่ธรรมดานะ